รู้หรือไม่ครับว่าช่วงนี้การตกแต่งสถานที่ด้วยสไตล์โมเดิร์นกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ รวมไปถึงการนำต้นไม้เข้ามาไว้ในบ้าน แต่การนำต้นไม้จริง ๆ เข้ามาไว้ในบ้านนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างมากๆ ดังนั้นต้นไม้ปลอมหรือต้นไม้ประดิษฐ์เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผู้ออกแบบส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ ด้วยเพราะว่ามีความเสมือนจริง ไม่ต้องการแสงแดด ไม่ต้องการดูแลรดน้ำจึงทำให้ตกแต่งทุกส่วนของสถานที่ได้อย่างไม่มีข้อจำกัด วันนี้เราก็มาดูตัวอย่างของต้นไม้ประดิษฐ์ที่เราแนะนำกันครับ Banyan Tree หรือต้นไทรใบแก้ว เป็นต้นไม้ทรงพุ่มสีเขียวที่สร้างความร่มรื่นให้กับสถานที่ Olive Tree หรือต้นมะกอกก็เป็นอีกต้นที่ได้รับความนิยมมาก เมื่อนำไปตกแต่งจะทำให้สถานที่ดูหรูหราขึ้นครับ Lemon Tree หรือต้นเลมอน ต้นไม้ใบเขียวทรงพุ่มกำลังดี เพิ่มความสดใสให้กับสถานที่ แล้วก็เพิ่ม detail ให้กับการตกแต่งด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้อีกหลายชนิด สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Flower Richcy หรือติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ